และการดื่มน้ำของทุกคนจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปกับ Hidratespark Tap แต่จำเป็นไหมกับขวดน้ำอัจฉริยะราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง LDA Review ด้วยนะคะ แต่อ่ะอ่ะอย่าลืมดูให้จบด้วยนะทุกคน เพราะว่าท้ายคลิปเนี่ยเรามีแจกของด้วย การดื่มน้ำเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของชีวิตประจำวันของเราเลยนะคะ และเดี๋ยวนี้เนี่ยหลายๆคนเริ่มหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น มีการแบบพกกระบอกน้ำติดตัว แต่บางทีนะคะถึงจะพกกระบอกน้ำติดตัว แต่งานเนี่ยมันก็ยุ่งจนเกินไปก็ต้องมีหลายๆคนแหละที่แบบลืมดื่มน้ำให้มันเพียงพอ เพราะว่าถ้าเรานะคะดื่มน้ำไม่เพียงพอเนี่ยก็จะเสี่ยงเป็นโรคเยอะมากเลยนะ ทั้งนิ่วกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ผิวแห้งท้องผูก รวมถึงเป็นออฟฟิศซินโดรมด้วยค่ะ ซึ่งเจ้าตัว Hidratespark Tap ตัวนี้เนี่ยก็จะมาช่วยเพื่อนๆเนี่ยดื่มน้ำเพียงพอต่อวันค่ะ โดยเขานะคะจะติดตามพฤติกรรมการดื่มน้ำจากสมาร์ทโฟนนั่นเอง มาดูที่ packaging ของเขากันบ้างนะคะ ของเขาเนี่ยจะเป็นดีไซน์ลดขยะนะทุกคน เขาจะมี banner เนี่ยติดมาที่กระบอกน้ำเลย และข้างในค่ะ ก็จะมีคู่มือแล้วก็ฐานแบบนี้มาให้ ซึ่งวิธีการใช้เนี่ยก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมิล่าจะลองอันของมิล่าให้ดูแล้วกันนะ นี่ค่ะ เราก็ถอดฐานด้านล่างออก นี่ แล้วเขาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราก็เอาเหรียญเนี่ยแหละมาหมุนๆ แล้วก็เอาฐานเมื่อกี้ที่เป็นกลมๆเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็ปิดเหมือนเดิม แล้วก็ใส่อย่างนี้ ก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมาก และเจ้าตัว Hidratespark Tap นะทุกคนเขาแจ้งเตือนให้เราดื่มน้ำได้ด้วยนะ มันจะมีปุ่มตรงนี้เป็นรูปนาฬิกาใช่ไหมถ้าเกิดว่าเรากดค้างอย่างเงี้ย ปึ้ง มันจะแจ้งเตือนให้เราเนี่ยดื่มน้ำทุกหนึ่งชั่วโมง แล้วก็แจ้งเตือนได้สูงสุด สิบสอง ชั่วโมงเลย แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนนะทุกคนไม่อยากให้เขาแบบมารบกวนเราเนี่ย ก็กดตรงปุ่มรูปพระจันทร์ได้นะ เขาก็จะ snooze ไว้ค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นปุ่มจานสีก็คือทำให้เราเนี่ยเลือกสีได้ตามที่เราชอบเลย มีถึงเจ็ดสีเลย แล้วรออีกหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเขาจะมาเตือนค่ะ ต้องดื่มน้ำแล้ว ฉันต้องดื่มน้ำแล้วมันเตือนแล้ว <laughs> ส่วน Application นะคะที่ไว้เชื่อมต่อกับตัว Hidratespark Tap เนี่ยมีชื่อว่า Hidratespark Water Bottle ค่ะ โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะ และการเชื่อมต่อเนี่ยก็ง่ายมาก ๆ เลยทุกคน แค่กดที่มุมบนนี้ แล้วก็กด Add New Bottle ค่ะ แล้วเราก็เลือกรุ่นเลยนะ อย่างอันเนี้ยเขาก็จะเป็น Tap to Track นะคะ นี่พอกดแล้วเนี่ยเราก็เอามือถือมาจ่อตรงนี้ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เจ้าขวดน้ำตัวนี้นะคะ ก็จะเข้ามาอยู่ในแอปนี้เลย และทุกครั้งนะคะที่เราดื่มน้ำจนหมดขวดแล้วเนี่ย เราก็แค่กดตรงไอคอน เอ็น เอฟ ซี ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาจ่อตรงนี้ปุ๊บ ปริมาณของน้ำเนี่ยก็จะเพิ่มเข้ามาในแอปฟรึบเลยนี่ หรือว่านะคะถ้าทุกคนเนี่ยไปซื้อน้ำดื่มจากข้างนอกนะไม่ว่าจะเป็นแบบขวดน้ำแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เพิ่มแบบ manual ได้นะเนี่ยเพิ่มไปเลยอ่ะสมมติซื้อน้ำดื่มสักแก้วหนึ่งประมาณสักร้อยห้าสิบแล้วเราก็กด save ค่ะ นี่ก็เพิ่มมาอีกแล้ว แต่เอ๊ะถ้าถามว่าเขาทำได้แค่นี้หรอ จริงๆนะคะ เขาต้องการให้เราเนี่ยสังเกตพฤติกรรมการดื่มน้ำของตัวเองค่ะว่าเราดื่มน้ำเป็นยังไง เขาจะมี history ให้เราดูเลยแบบรายวันแล้วก็รายเดือน สมมตินะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปหาหมอเนี่ยเราจะได้มีกราฟให้คุณหมอดูเลยว่า เราดื่มน้ำเป็นยังไงประมาณไหน เขาจะได้เอามาประกอบการตรวจสุขภาพให้กับเราค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่มิล่าชอบมากเลยเนี่ยคือเขาเชื่อมต่อกับแอป Health แล้วก็ Apple Watch ด้วย คือมิล่าจะใส่ Apple Watch เป็นประจำเลยก็คือ มันจะให้เราเห็นเลยใช่ไหมแล้วเราก็เพิ่มได้ด้วยนะ สมมติดื่มน้ำเพิ่มเนี่ยก็เลือกได้เลยว่าเออเราดื่มเพิ่มไปเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ แล้วเราก็กด add ได้ค่ะเนี่ย และยังมีอีกจุดหนึ่งนะคะที่คนไม่ชอบดื่มน้ำน่าจะชอบค่ะ ก็คือเจ้าตัว Hidratespark เนี่ยเขามี challenge ให้เราแข่งดื่มน้ำกับเพื่อนหรือว่าคนในครอบครัวก็ได้ จะเป็น Hidratespark รุ่นไหนก็ได้เลยนะ คือแข่งกันได้หมดเลยค่ะ ก็กดที่ตรงโซเชียลใช่ไหมแล้วเราก็กดเพิ่มตรงนี้ แล้วก็ให้เพื่อนมาสแกน คิว อาร์ code ของเราค่ะ เพื่อนพอสแกนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนก็จะเพิ่มเข้ามาในนี้เลยอ่ะอย่างตอนนี้ในออฟฟิศเนี่ยก็มีคนใช้ Hidratespark อยู่ สอง คนนะคะ ก็แข่งกันไป สอง คนค่ะ ใครชนะนะคะ ก็จะได้สุขภาพที่ดีก็สวยๆกันไป เย้
จากการที่มิล่าลองใช้เจ้า Hidratespark Tap ในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยคือมันหนัก ใครที่ชอบพกพาของน้อยๆ เดินตัวปลิวๆเนี่ย อาจจะต้องไปมองรุ่นที่เป็นไททันพลาสติกน่าจะเหมาะกว่า แต่ก็ต้องแลกกันมานะคะ เพราะว่ารุ่น Stainless Steel ที่มิล่าใช้เนี่ย เก็บความเย็นสดชื่นได้ทั้งวันเลย ออกไปทำกิจกรรมต่างๆ ข้างนอกเนี่ยก็ยังมีน้ำเย็นให้ดื่มแบบชื่นใจเลยค่ะ และเจ้าไฟกระพริบที่เขาแจ้งเตือนทุกหนึ่งชั่วโมงเนี่ย มันก็ช่วยจริงๆนะ จากคนที่ดื่มน้ำน้อยแบบมิร่าเนี่ย พอเห็นไฟมันกระพริบปุ๊บก็ต้องรีบหยิบขึ้นมาดื่มเลย หรือไม่ต้องไฟกระพริบหรอกค่ะ สีสันของ Hidratespark Tap เนี่ย ก็จูงใจให้มิล่าอยากจะหยิบมาดื่มตลอดเลยค่ะ แต่ก็ทำให้เจอจุดสังเกตนะคะ คือตัวขวดน้ำเขาเนี่ยไม่ได้มี pressure sensor ใส่มาทำให้ต่อให้เราดื่มน้ำก่อนเวลาแจ้งเตือนเนี่ย ไฟมันก็จะกระพริบตอนที่ครบวนลูปของเขาอยู่ดีค่ะ
เทรนด์การดื่มน้ำแบบรักโลกเนี่ยกำลังมาแรงนะคะ ลองสังเกตนะไปที่ไหนเนี่ยก็จะเห็นคนเนี่ยพกกระบอกน้ำติดตัวตลอดเลย ซึ่งถ้าใครนะคะไม่ชอบสีนี้ในรุ่น Tap เนี่ยเขาก็มีสีอื่นด้วยนะ อย่างสีดำ สี wine berry สี royal blue หรือว่าเป็นแบบเปลือยๆเลยคือ stainless steel แต่อันที่มิล่าใช้อยู่เนี่ยคือสี scuba ค่ะ มีวัสดุให้เลือก สอง แบบนะคะ อย่างที่มิล่าถืออยู่เนี่ยเป็นแบบ stainless steel ค่ะแบบ ยี่สิบ ออนซ์ส่วนอีกแบบนะคะเป็นไททันพลาสติกค่ะที่ไร้สาร บี พี เอ ค่ะ เขาก็จะมีขนาด ยี่สิบสี่ ออนซ์และก็ สามสิบสอง ออนซ์ค่ะ ราคาเนี่ยก็จะถูกลงมาหน่อย ส่วนตัว stainless steel ที่มิล่าถืออยู่เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพั พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นตัว Tritan Plastic ที่เป็นขนาด ยี่สิบสี่ ออนซ์เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทค่ะ ส่วนตัว สามสิบสอง ออนซ์เนี่ยเขายังไม่มีขายในไทยนะ ส่วนข้อสังเกตของเขานะคะ มิล่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะหนักนะ เวลาแบบพกไปไหนมาไหนเนี่ยแอบลำบากนิดนึง ส่วนเรื่อง Apple Watch นะคะ คือไม่สามารถที่จะแท็บกับตรงนี้ได้นะ แล้วก็เวลาเราจะแบบเพิ่มปริมาณน้ำอย่างเงี้ย มันก็เพิ่มได้แค่แบบแมนนวลค่ะ อีกอย่างหนึ่งเลยเรื่องของสีสันของฐานนั่นเอง มิล่ารู้สึกว่าแสงเนี่ยมันยังแบบเบาไป อยากให้มันมีความแบบจี๊ดจ๊าดมากกว่านี้จะได้ชวนให้เราเนี่ยอยากจะดื่มน้ำค่ะ ถ้าถามว่าราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยแพงไหมแว็บแรกนะคะมิล่าก็แอบรู้สึกว่าเฮ้ยราคามันสูงจัง แต่ด้วยความที่วัสดุของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็คงทนนะ แล้วก็เป็นแบบใส่ถ่านด้วย เราจะได้ไม่ต้องมากังวลว่าแบตจะเสื่อมเมื่อไหร่ หรือว่าวันไหนแบตหมดต้องมาชาร์จ อันนี้คืออยู่ได้ยาวๆนานๆเลย ก็คือถ้าแบตหมดเนี่ยก็เปลี่ยนถ่านแค่นั้นเอง ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ถ้าใครเนี่ยสนใจอยากจะได้บ้างเนี่ย ก็สามารถไปหาซื้อได้นะคะ ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำแล้วก็เว็บไซต์ออนไลน์ทั่วไปค่ะ แต่ถ้าใครนะคะเป็น Subscriber ช่องระดารีวิวเนี่ยไม่ต้องซื้อค่ะ เพราะว่าเรามีมาแจกด้วย กติกานะคะอย่างแรกเลยเนี่ยคือกด Subscribe ช่องระดารีวิวใน YouTube ค่ะ อย่างที่สองกดไลค์คลิปนี้ แล้วก็อย่างที่สามนะคะ คือคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยว่าทุกวันนี้เนี่ยทุกคนดื่มน้ำเปล่ายี่ห้ออะไร แต่ถ้าดื่มในเครื่องกรองน้ำเนี่ยก็พิมพ์มานะคะว่าเครื่องกรองน้ำเล่นกันเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะ เฉพาะชาว Subscriber ช่องระดารีวิวเท่านั้นนะ และจะมาประกาศผลใต้คอมเมนต์นี้วันที่ สิบหก มิถุนายนหลังหวยออกแล้วมาเจอกันนะคะ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้หรืออยากให้มิล่าหาอะไรมารีวิวอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เพราะว่าลองให้ดูอยากรู้ถามมาระดารีวิว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องระดารีวิวด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ เขาจะได้เอามาประกอบประกอบเลยอะขวดน้ำ
ขวดน้ำอัจฉริยะ
<laughs> ส่วนสงิดส่วนสงิด
สงิดส่วนสงิดอยู่ตรงไหนวะโทษทีมาเอาใหม่
สงวนเสร็จเย่